สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้ข้อยมีหยังมาเว้าสู่ฟังว่าติ ข้อยเฮ็ดต้มเส้น ใส่กระดูกหมู เต็มถ้วยอะหยะ อื้อ หวมอืด ฟ้าวกินก่อน ข้อยเอาเอง ข้อยอยากให้หัวไฟ ใส่หลายใส่น้อยก็เรื่องของข้อย แซ่บบักคัก กระดูกหมูข้อย ต้มบักใหญ่ กระดูกก็เปื่อยดีพี่น้องต้มคราวเดียวหนึ่ง ข้อยหิวข้าว เจ้าเห็นบ่ เอ้า ตักมาคราวเดียวหนึ่งคืออืดเบิดอะ คั้นไปเติมน้ำใหม่เด้ อืม แซ่บ ข้อยเฮ็ดแบบ อั่น วิธีเฮ็ดน่ะข้อยเฮ็ดแบบรวบรัดตัดตอนของเจ้าเบิ่งนะ อืม เฮ็ดแบบง่ายง่ายพี่น้อง ต้นหอม ข้อยปลูกไว้อยู่หลังห้อง ข้อยก็แต่เอง ข้อยซื้อ อั่น หอม อั่น แดงมาแล้วข้อยกินบ่ทัน มันเกิดหน่อ ข้อยก็เลยเอาไปเหน็บใส่กระถางต้นไม้อยู่หลังห้องข้อย มันก็เลยงาม ข้อยก็เลยได้กิน อืม ฟ้าวหลายหิวลืม ผักกับข้อยพี่น้อง ผักกับข้อย ต้นอ่อนทานตะวัน บำรุงสติ อ่อนสติข้อยบ่ค่อยดี อืม เอาคือตัดอยู่เส้นก็ได้ โอ้ยน้ำแกงก็อืดเบิดนี่จ้ะ แซ่บ ต้นอ่อนทานตะวันอ่ะ หวานหวาน ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วว่า ข้อยยังคือกินแบบนี้ ข้อยใส่ตะเกียบบ่เป็น แล้วข้อยก็เป็นคนที่ กินอาหารเส้นที่มันมีน้ำข้อยต้องซดน้ำพร้อมกันกับเส้น ก็ทำให้รู้สึกว่าแซ่บ น้ำก๋วยเตี๋ยวคือกันน้ำกับเส้นข้อยสิเบิดพร้อมกัน กระดูกหมูพี่น้อง กระดูกหมูข้อยซื้ออยู่ ร้านสะดวกซื้อทำงาน บ่ต้องคิดหยังหลายให้มันกิน อืม สูตรไผสูตรมัน แซ่บคือกันเบิดหั้นล่ะ อืม ว่าแต่เฮ็ดดีดีบ่เฮ็ดให้มันนั่นเหม็นมันคาว บางคนสิว่า สูตรนั้นสูตรนี้ อืม ต้องหาสูตรนั้นอันนี้ คิดหยังได้ใส่ลงไปโลดพี่น้อง น้ำแกงเขาอืดเบิดแหละ คนมันจะหลาย อืม เขาจะบอก วิธีทำข้อยสิเอาลงไว้ท้ายคลิปเด้อ อืม ให้เบิ่งตอนกินซะก่อนว่าเจ้าสิเบิ่งข้อยบ่จบ แซ่บ อยู่ได้แล้วบัดนี้พี่น้อง อืม <coughs> ขาม เอา เขาถึงแม่ไปล่างก็มันเนี่ย พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งว่าสิพาเฮ็ดหยังสู่กินอีกเนาะ อืมสำหรับมื้อนี้ก็ สบายดี แต่ว่ารีบ่ทันได้เก็บบ่ทันได้ถ่ายแล้วบ่เจ้าอย่าว่าข้อยเด้อ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปกป้องป่ายสุทุกคน ข้อยสิพาหมู่เจ้าอั่น เฮ็ดอันนั้นมื้อนี้ ต้มเส้นข้อยอยาก ต้มกินเลิศผู้เดียวแซ่บๆมันสิเป็นเนี่ย อืม อันดับแรกโขลกกระเทียมก่อนพี่น้อง อืม กระเทียมไทยบ้านเรานี่ล่ะ โขลกแหลกแหน่บ่แหลกแหน่ก็เอาโลด อืม แล้วแล้ว ข้อยก็สิเจียวกระเทียมเด้อบัดนี้พี่น้อง อันข้อยสิใส่กระดูกหมูมื้อนี้ แต่ว่ากระดูกหมูซื้อมาข้อยก็เอามาคั่นเกลือ คั่นๆๆเกลือแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้มันสะอาดเนาะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่า เขาใส่หยังมาแหน่นะ อืม เปิดกระทะอันนี้ อืม ล้างแล้วแล้วก็ ข้อยสิเจียวกระเทียมแต่ว่า ข้อยลืมเบิ่งว่าพริกไทยข้อยเบิดพี่น้อง อืม เจียวกระเทียมใส่กระดูกหมูเพื่อดับกลิ่นคาวเนาะพี่น้องเนาะ ยกโอเคจ้ะ ต้องใส่ไม้พายที่มันเป็นอันทัพพีที่มันเป็นไม้หรือว่าเป็นอันพลาสติกเด้อพี่น้องเพราะว่าเทฟลอนในกระทะมันจั่งสิบ่อั่นบ่สึก อืม อืม เจียวกระเทียมให้มันหอม ตอนโขลกกระเทียมนี่ข้อยใส่เกลือไปนำแล้วเด้อหน่อยหนึ่งพี่น้อง อืม อ่ะ กระเทียมเริ่มหอมเหลืองแหละ อันบ่อยากใส่น้ำมันหลายเพราะว่าตอนที่เราเอาไปต้มค่ะมันหมูมันก็สิออกแม่นบ่ล่ะมันก็สิลอยขึ้นมาแล้วมันมันก็สิหลายโพดหั้นนะอืมเพราะว่าถ้าไผสิเจียวกระเทียมโรยหน้าก็ใส่น้ำมันนั่นหลายจักหน่อยเพราะว่าตอนเจียวกระเทียมก็เจียวให้มันแบบกระเทียมมันฟูหั้นนะพี่น้องมันก็สิเหลืองงามแต่ว่าอันนี้ข้อยสิข้อยบ่ได้โรยข้อยสิต้มโฮมเดียวเลยอืมสูตรลับของข้อยเองผู้เดียวเฮ็ดหยังก็เป็นสูตรเจ้าของข้อยค่ะบ่ได้มีสูตรพิเศษหยังนำเขาดอกอืมเอาเอาหมูลงไปคั่วบัดนี้จวดบ่พี่น้องอืมเพราะว่าเวลาที่เราใส่น้ำลงไปกระดูกหมูมันจั่งสิบ่อั่นเวลาเราต้มหั้นนะมันจั่งสิบ่คาวอืมลดความคาวของกระดูกหมูแล้วมันก็สินัวไปในตัวอืมเอาบ่ต้องให้มันสุกหลายเด้อให้มันจักห้าสิบห้าสิบหั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็สิต้องต้มอีกอืมเราเอามาลวนให้มันนั่นบ่คาวซื่อซื่อแล้วข้อยก็สิบ่เทน้ำออกหลายข้อยก็สิเอาบ่เทน้ำมันออกเพราะน้ำมันบ่มีมันแห้งเบิดแล้วมีแต่น้ำออกจากกระดูกหมูบัดนี้ข้อยก็สิเอาน้ำใส่เลยใส่ตามใจชอบนะจ๊ะอืมอืมแล้วก็ปรุงรสน้ำปลาหยอกจักหน่อยแนวที่ข้อยมักข้อยมักอันนี้ซอสหวานญี่ปุ่นข้อยก็สิใส่ข้อยมักหยังข้อยก็ใส่ลงไปอืมข้อยบ่ได้อืมพี่น้องเสร็จแล้วก็ นี่ก็สิเป็นอัน ซิซอสหวานซีอิ๊วหวานพี่น้อง มันก็สิเป็นเหมือนซีอิ๊วดำอืมเดี๋ยวถ้าไผมักดำมักบ่ดำใส่ลงไป อืม แล้วก็ ผงปรุงรส ตำลงไป ตามใจชอบเลยพี่น้อง ไม่ต้องใส่หยังหลายเพราะว่า กระดูกหมูมันนัวอยู่แล้ว อืม บ่ต้องคนเพราะว่าน้ำมันสิ ขุ่นปิดฝาจ้ะ วุ้นเส้นข้อยก็แช่ไว้ล่ะ อืม แล้วแหละพี่น้องข่อยส่ำนี้ เพราะว่า อ๋อ ใส่เกลือจักหน่อย อืม พอ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำนัวในกระดูกหมูมันออกมาเองพี่น้อง อืม อ่ะเป็นอันว่าสิตุ๋นหมูไว้ จักประมาณ สิบนาทีสิบห้านาทีเนาะให้มันหมูมันเปื่อยพี่น้อง อืม มันก็สินัวๆกระดูกหมูมันก็สิได้กินแบบกรุบกรับกรุบกรับหั้นนะเออ แล้วก็พออีกทีตอนหมูเปื่อยเด้อ อ่ะ หมูข่อยก็เปื่อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็ซีม น้ำซุปเจ้าว่ามันนัวไป เห็นมดลูกไหมค่าล่ะ โอ้ย นัว ท่าน ไผแค่นี้ให้กินคาบเดียวเนาะข่อยก็สิใส่ วุ้นเส้นลงไปเลย อืม คันผู้ใดนี่ก็ลวกอันวุ้นเส้นใส่ต่างหากก็ได้เด้อ ใส่ลงไปจ้ะ เป็นอันจบได้พี่น้อง อืม เป็นอันเสร็จจบกระบวนความ เนาะ แล้วค่อยกะ ทำการปิดไฟ พร้อมด้วย โรยผักหอม อืม นี่พี่น้องแล้วเราได้ค่อย พร้อมกิน เข้าใจเลย พร้อมกิน อืม ใครอยากกลับมาเด้อ กินน้ำเดียว